ประมาณนี้เลย ปิดแก๊สได้ เสร็จแล้ว มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณแม่นิวนะคะขอบคุณพี่บัวพี่บัวบุษบงสวัสดีค่ะพี่บัว แม่คุณแม่ลูกสี่โอ้ยไม่ได้ไปหาคุณแม่ลูกสี่เลย ขอบคุณนะคะคุณแม่ลูกสี่พี่บัวขมอำรำนะคะ คุณกาซ่านะคะคุณกาซ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอส พี พรพร เอส พี พรพรแล้วก็พี่เปิ้ลนะคะมีเรื่องเล่านะคะพี่เปิ้ลมีเรื่องเล่านะคะสวัสดีทุกทุกบ้านเลยนะคะจากพี่เปิ้ลนะคะคุณนานครสวัสดีค่ะ มากินต้มแซ่บกันนะคะวันนี้จะเป็นเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะนี่นะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนอร่อยอร่อยมองเห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยใช่ไหม เอาลงหน่อยเอาลงหน่อยนี่นะคะต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะตัวคนไม่ต้องเห็น นี่นะคะ อืม เนื้อเปื่อยๆนะคะเนื้อหมูนะคะกระดูกอ่อนนะคะกระดูกอ่อนก็จะเขาเรียกอะไรกระดูกแก้วหรืออะไรเนี่ยประมาณเนี้ยอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็ส้มตำนะคะส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็ขนมจีนนี่ขนมจีนนะคะ ขนมจีน อร่อยอร่อย <laughs> ขอบคุณนะคะยายเล็กขอบคุณนะคะ กลมอำลำจัด สีจัดจ้านมาก <laughs> อร่อยอร่อยพี่ระวีขอบคุณนะคะพี่ระวี พี่บัวแล้วก็คุณกาซ่าคุณแม่ลูกสี่นะคะน้องดานะคะ ยายเล็กนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณพี่เปิ้ลคุณนานครนะคะต้มแซ่บแซ่บแซ่บใช่แล้วก็เอสพีพรพรนะคะยินดีต้อนรับทั้งสองบ้านเลยนะคะมาค่ะมากินกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวชิม ต้องเอาถ้วยมาตักเนาะ <laughs> จะกินในหม้อเลย <laughs> จะกินในหม้อเลยก็ยังไงนะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาตักดีกว่า เอาถ้วยมาตักหน่อย เอาถ้วยเล็กดีกว่าหรือเอาถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็ไม่ต่างกันเยอะนะ <laughs> นี่นะคะเอาถ้วยใหญ่ดีกว่า แต่ถ้วยเล็กก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้ร้อนๆเนาะ ถ้วยเล็กดีกว่า เดี๋ยวได้ตักบ่อยๆไง ตัก ตักน้ำร้อนๆบ่อยๆ ตักขึ้นมานี้มันจะเย็นหน่อย ดูสีสัน สีสันแซ่บเลยค่ะ คุณกาซ่า <laughs> มาค่ะ ใคร โอ้ยบังมาไหมเนี่ย บัง บังกินส้มตำไปนะ อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนาะอืม แซ่บแซ่บ บังมาก็ให้บังกินส้มตำข้าวเหนียว เอ้ยข้าวเอ้ยขนมจีนนะ ขนมจีนละกัน เลี้ยงเลี้ยงบังด้วยขนมจีนนะ นี่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ส้มตำนะคะ ส้มตำ มากินได้ มากินได้ คุณเกษตรธรรมสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเกษตรธรรมนะคะ สวัสดีทุกๆบ้านเลยนะคะ ก็เวลาเลื่อนทีแล้วลืมคุณจวนออง คุณแม่ลูกสี่คุณจวนอ๋องนะคะ พี่บัวสวัสดีค่ะ จากพี่ระวีนะคะ คุณยายเล็กก็พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลสวัสดีจากยายเล็กนะคะ น้องมินเอ่อพี่พี่ระวีนะคะ จวนอ๋องสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องดา พี่จวนอ๋องสวัสดีค่ะ ดานิวซีแลนด์สวัสดีครับจากจวนอ๋องนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆบ้านเลยนะคะ มาค่ะ เรามากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอหาตะเกียบหน่อยนะ ลืมลืมหยิบ วันนี้เราก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ <laughs>